ปทุมธานี นายกมานิตเป็นประธานจัดงานวันคริสต์มาสและวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายมานิตแก้วพวง นายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ เป็นประธานจัดงานวันคริสต์มาสและวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประจำปี 2567 ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ โดยมี นางทัศพัฒน์ ขำเพชร รักษาการผู้อำนวยการ กองการศึกษาเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ ครูอาจารย์ พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่และผู้ปกครองให้การต้อนรับ ส่วนบรรยากาศภายในงาน มีการละเล่นของเด็กๆ มีการจับฉลากแลกเปลี่ยนของขวัญ พร้อมร้องเพลงวันคริสต์มาส นอกจากนี้นายมานิตแก้วพวงยังมอบรางวัลพิเศษให้กับเด็กๆทุกคน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ ที่จะถึง เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆและผู้ปกครองอีกด้วย ด้านนายมานิตแก้วพวงนายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้มาเป็นประธานเปิดงานวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ประจำปี 2567 ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลเชียงรากใหญ่สังกัดเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ มีเด็กๆดูแลจำนวนมาก ทางศูนย์ได้จัดงานวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ให้กับเด็กๆ นอกจากนี้กระผมยังได้มอบรางวัลให้กับเด็กๆทุกคน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเด็กๆ สุดท้ายนี้กระผมนายมานิตแก้วพวงนายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ ใกล้จะถึงวันปีใหม่แล้ว กระผมขออวยพร ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลปกปักรักษาพี่น้องชาวตำบลเชียงรากใหญ่และอำเภอสามโคก จงมีแต่ความสุขเดินทางไปต่างจังหวัดก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางกลับก็ขอให้มีโชค ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีและก็ตลอดไป
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมนายมานิตแก้วพวงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ครับวันนี้ได้มาที่ศูนย์เด็กเล็กเพื่อมาวันคริสต์มาส ให้กับศูนย์เด็กเล็กที่เทศบาลดูแลอยู่
ครับ
มามอบของขวัญให้ด้วยครับ
อ๋อวันนี้ท่านนายกมามอบของขวัญให้เด็กๆใช่ไหมครับ
ครับ
อืม วันนี้ก็เห็นเด็กๆมีความสุขสนุกสนาน ในวันคริสต์มาสนะครับ
ครับ
ครับผมสุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านนายก ใกล้จะถึงวันปีใหม่แล้วนะครับอยากจะให้ท่านนายกอวยพรให้กับพี่น้องชาวตำบลเชียงรากใหญ่หน่อยนะครับ
ครับ ครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเชียงรากใหญ่อันเป็นที่รักยิ่งของผม
ครับ
จงประสบความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการและเดินทางไปไหนก็ขอให้รับความปลอดภัยทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับ โอเคสวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับ
News24 สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี